พี่น้องสบายดีสวัสดีครับพี่น้อง สุภูสุขคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งครับพี่น้อง วันที่สิบ เก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เอามาละประมาณสิบกว่านาทีครับพี่น้องที่หานาทีนี่ล่ะ ห้องมาตะดนล่ะครับ ตกแห้งเลยครับพี่น้อง เอาลงมาแห้งๆสมมันฮอน ว่าสิไปตลาดแลงบ้านหนองแกครับพี่น้องพอดีโมมาตั้งจิตนะครับ เป็นว่าอยากกินก้อยบักหอยแล้วก็ แกงหน่อไม้นะครับ แกงผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กหนังมีแล้วครับ เครื่องแกงหน่อไม้ก็มีแล้วหน่อไม้ว่าท่านได้ไปเบิ่งอยู่ก่ออยู่ครับฝนตกก่อน ถ้าบ่มีก็สิซื้อมาตลาดพุ่นล่ะครับ ถ้าฝนเศร้างานเด็กก็สิไปตลาดแล้วครับพี่น้อง ตกแห้งหลาย มาพี่น้อง นำหง ยางแห้งเลยครับ กำลังสิออกไปตลาดครับพี่น้อง ไปตลาดแลงมันแกครับ ไปเบิ่ง บักหอย งูมันอยากกินบักหอยก็บักหอยเชอรี่ครับ สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ฝนตกหนักเลย ประมาณ สี่สิบนาทีแหละครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิไป ตลาดบ้านแกครับ ห่างจากบ้านผมก็บ่ไกลครับประมาณ สิบสี่สิบห้ากิโลครับ เข้าทางเมืองนะครับแต่ว่าบ่ฮอดเมืองนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าตลาดบ้านแกมันสิมีหอยบ่นะครับ มาซื้อมาเช้าไปตลาดบ้านยางมันบ่มีนะครับ ก็ได้แต่ ผักขี้เหล็กกับหนังมานะครับว่าสิมาแกงนะครับแกงไว้มื้อแลงล่ะครับ พอมื้ออื่นเพิ่นมานะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ เผลอๆอาจสิบ่ได้ถ่ายครับอาจสิกลับมา แล้วจั่งถ่ายนะครับกลับมาฮอดเรือนเฮ็ด กินพู้นล่ะครับจั่งสิได้ถ่ายไป มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง มาฮอดตลาดบ่มีฝนซ้ำพี่น้อง อ่า บ่มีฝนสามมาฮอดบ้านหนองไฮแล้วก็บ้านหนองแกนะครับ บ่มีฮอดฝน ว้าย อยู่บ้านน้ำจนล้น ตกตามโฉนดนะพี่น้อง นี่ตลาดอยู่ฝั่งนี้ครับเฮาสิไปยูเทิร์นกันครับ ตลาดมันสิอยู่ขาออกไปเมืองทางอ่าทางยโสทางบ้านผมพู้นล่ะครับ ไปไปย่างตลาดกันครับพี่น้อง หาซื้อบักหอย อ่ะไปหาบักหอยกันครับพี่น้อง หน่อไม้สดจักสิมีบ่มี ถ้าบ่มีก็เอา ข้าวต้มจืดล่ะเนาะ เห็ดก็กำลังออกครับ เห็ดเผิ้งขาลาย สิหาบักหอยหั้นเด้พี่น้อง บักหอยบ่ทันได้มา เห็ดเผิ้งขาลายหลายนะครับ เอา เอาบักหอยถุงหนึ่งครับ ได้บักหอยแล้วครับ ไปซื้อผักหอมครับ จักว่าสิมาซื้อหยังก็ลืมครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาผักหอมกันครับพี่น้อง สวัสดีค่ะทุจ้าเอ้ย ก็บ่เฮ็ดได้หรอหั่น บ่เฮ็ดได้หรอหั่น มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องฝนก็เซาแดดก็ออกแล้วเนาะ ทุจ้าแน่ไว้ ทุจ้าแน่สาวหัวหยอง บ๊ายบาย หืม หืม หืมหืม เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกันครับพี่น้องสี่โมง ไปพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินกันครับ ไปจ้าเฮ้ย ไปไป ไป ไป ปะ หือ มักแท้ๆแลบลิ้น ไปพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินกันครับ มันสิค่ำเนาะ เดี๋ยวสิต้มข้าวให้อีพ่อนำเลาเจ็บแข้ว ปะ มาเก็บหน่อผักขาไปใส่ แกงผักขี้เหล็กนำครับพี่น้องจักหน่อย เดี๋ยวจั่งสิมาเก็บไปใส่ ไอ้นี่นำเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ มื้อจั่งสิแกงครับหน่อไม้ แต่ว่าแกงผักขี้เหล็กสิแกงมื้อนี้ก่อนนะครับ เพราะหมู่มาฮอดมื้ออื่นครับ มันจั่งสิบ่ แกงหน่อไม้จั่งสิแซ่บนะครับ แกงใหม่ แต่ว่าผักขี้เหล็กแฮ่งอุ่นแฮ่งแซ่บเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเก็บ ผักขายอดอวบๆเลยครับ อยู่หลังบ้านเราเองเนาะ ไปพี่น้อง ฝนตกมาก็ชุ่มชื้นนะครับพี่น้อง ดอกกุหลาบกำลังงามเลย เก็บยานางครับพี่น้อง นี่ บักงามงามมันเลื่อย ต้องฟ้าวตัดออกนะครับ เก็บ ไปยองนะครับ ผมสิยองเอานะ ผมบ่ได้ตำ ยองผมรู้สึกว่ามันไวกว่านะครับ ข้าวเบือจั่งสิตำเอาเนาะ ไปพี่น้อง หญ้าจั่งสิขึ้นปะโถบาดนี้ครับ หญ้าสิงามไหม เขาเจ้ามาเกี่ยวเอาไปให้งัว เสียดายมันเนาะ มาฮอดนี่ก็สิเก็บผักอีตู่เด้อบาดนี้ครับ เก็บผักอีตู่ก่อนครับพี่น้อง มัน ผมมีมือเดียวเนาะ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อย่างเป็นทางการเนาะ หลังจากที่มาแต่ตลาดตาลี่แล้วนะครับ สิมาเตรียมเครื่อง แกงผักขี้เหล็กครับ นี่ครับ มียานาง ใบผักขานะครับ ผักอีตู่นะครับ แล้วก็ หนังนะครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง ผมก็สิซอย ซอยนะ มันตอนใหญ่โพด แล้วก็ผักขี้เหล็กนะครับ ผักขี้เหล็กกับหนังนี่ห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง ผักขี้เหล็กหกก้อนนะครับ ส่ำนี้ก็กินบ่แล้วล่ะครับ แบ่งกินแลงนำ แล้วก็แบ่งไว้เพิ่นนำมื้ออื่นนะครับ หมู่ก็ใหญ่มานำกันตั้งแต่น้อยพู้นเนาะครับเนาะ ก็เรียนนำกันจนจบ ม. หก พู้นล่ะ คนที่พาลูกมาครับ ลูกเพิ่นเป็นฝรั่งปีที่ ที่แล้วครับ ปีที่แล้วเพิ่นก็พาลูกเพิ่นมา ว่าสิเฮ็ดแนวเพิ่นมักนะครับ ถามเพิ่นว่าอยากกินหยัง เพิ่นว่าอยากกินไข่มดแดง เชิญหาเอาเด้อผมว่า แล้วก็อยากกิน แกงผักขี้เหล็ก แกงหน่อไม้ แล้วก็ก้อยบักหอยนะครับ มื้อเช้าจั่งสิก้อยนะครับ ไปได้บักหอยมาแต่ตลาดล่ะครับ หว่างไปหว่างหั้นน่ะเนาะ นี่ครับถุงห้าสิบบาท มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่นะครับ แล้วก็สิลวก แล้วก็คั้นบักนาวนะครับ นี่ครับห้าสิบบาท บักหอยเชอรี่เนาะ สิเฮ็ดมื้ออื่นพู้นล่ะครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาค้างน้ำไว้สิต้ม ข้าวให้อีพ่อนะครับ ว่าสิ ฟักหมูสับก่อนครับ จักสิเฮ็ดหยังแหน่ แล้วสิฟักหมูสับใส่ต้มข้าวให้เลาครับ ส่ำนี้ก็พอละ เลากินผู้เดียวนะครับ แล้วก็สิใส่ตับไก่ให้เลา เพราะว่าเลาเจ็บแข้ว สิต้ม สิต้มข้าว แล้วก็ใส่ตับไก่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ต้องลูบมีด มีดให้มันเปียกก่อนเนาะ บักพริกไทย รากผักชีก็ยังทันได้ตำอยู่ สิฟักหมูก่อนครับ แล้วก็ผมค้างหม้อไว้แล้ว บ่ยากดอก ต้ม สิต้ม อ่า น้ำซุปไว้ก่อนนะครับ ยามสิกินจั่งสิใส่ข้าวให้เลา ต้มข้าวเม็ดมันพุๆจั่งอันนี้เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเอาข้าว เอาข้าวมาใส่แล้วก็กินได้เลยครับ อันนั้นเม็ดมันบ่พุมันบ่แซ่บนะครับ มันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อผมว่า ต้มน้ำร้อนแล้วเอา ต้มน้ำซุปแล้วก็เอาข้าวเจ้ามาใส่ข้าวสวยมาใส่ ผมว่ามัน มันบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับ ต้องเอาข้าวสวยมาใส่ถูกแล้วครับ แต่ว่าต้องต้มให้มันพุนะครับ แล้วก็กินเลยมันจั่งสิแซ่บนะครับ ถ้าไปต้มไว้โดนมันก็สิอืดเนาะครับเนาะ ต้องตอนสิกินนะครับ ก็เลยสิต้มน้ำซุปไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาท่าเบิ่งเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กเทื่อเดียวโลดพี่น้อง เพราะว่าผมสิเฮ็ดแนวอื่นกินแลงนำนะครับ จั่งก็สิคั้นยะนางเลยนะครับ ยะนางก็ล้างแล้ว นี่ครับ คั้นใส่หม้อเลย เอาน้ำยะนางเขียวเขียวโลดครับ แล้วก็สิตำข้าวเบื่อใส่นำจักหน่อยเนาะ ข้าวเบื่อเราก็แช่ไว้แล้ว จักอยู่ไสหลายอย่างแรงพี่น้อง เบิ่งกองอวกยวกอยู่พู้นแนวสิเฮ็ด ไป เดี๋ยวมาเบิ่งคั้นยะนางอันนี้แล้วแล้วครับ จั่งสิเตรียมแกงเนาะพี่น้องเนาะ มันสิ เวลามันสิยืดสิยาว เพราะว่าผมเฮ็ดหลายอย่างนะครับ พี่น้องน้ำซุปเดือดแล้วนะครับ น้ำซุปผมก็ใส่ อ่า ตับไก่นำนะครับเนาะ พอให้มันมี ไอ้ นอกจากเนื้อหมูสับนะครับ ผมก็หมักไว้แล้วตำกับรากกระเทียมพริกไทยนะครับ ผมสิปั้นหมูสับลงนะครับ แล้วก็สิปรุงไว้นะครับ เพราะว่าต้องท่าจนสิกินพู้นล่ะครับ แลงแลงพู้นล่ะ ตอนนี้เราก็บ่ายห้าโมง สี่โมงกว่านะครับ จั่งสิอุ่นแล้วก็เอาข้าวมาใส่นะครับ ต้มเม็ดข้าวให้มันพุพุจักหน่อยครับ มันจั่งสิแซ่บ ข้าวต้มเนาะ ไปเบิ่งท่าเบิ่งตอนแกงผักขี้เหล็กซะครับพี่น้อง ผมว่ามันสิยาวมันหลายเมนูโพด จักเมนูไทยเมนูลาว ปนกันอึฟืออยู่ คือหลายแท้ล่ะหมูสับอะ มาพี่น้อง <coughs> มาแกงกันแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิหนังนะครับ ที่เราซอยเป็นตอนน้อยๆพอดีคำนะครับ โอ้ยแมงวันมาแต่ไส ก็นี่ก็ผักขี้เหล็กนะครับที่เราซื้อมาสองอย่างนี่ห้าสิบบาทนะครับ เบิ่งพี่น้องคุ้มบ่ แล้วก็มีผักขานะครับ ผักอีตู่ ผักชีครับ ใบหอมบัวแล้วก็ หัวมันนะครับ แล้วก็โทษแหน่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่ากี้ไฟมันรกนะครับ แล้วก็ไอ้ข้าวเบือนะครับ ที่เราตำไว้นะครับ เราสิมาเทยะนาง น้ำยะนางลงนะครับ ละลายนะครับ ละลายข้าวเบือก่อนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมสิตั้งหม้อก่อนนะครับเนาะ มาพี่น้อง ฝนตกรินอีกแล้วครับ มาแกงกันเลยครับ สิเอาผักขี้เหล็กที่ต้มแล้วนะครับ ลงเลยนะครับ เพิ่นต้มแล้วเพิ่นปั้นมาเรียบร้อยนะครับ แกงหม้อใหญ่ใหญ่โลดครับ หมู่ผมมันย้านมันบ่อิ่ม มันตาใหญ่กว่าท้องครับ เฮ็ดหยังมันก็ย้านแต่บ่อิ่มครับ แนวคนบ่ได้พ้ออาหารบ้านเจ้าของโดนเนาะ เข้าใจอยู่ครับ ผมไปเฮ็ดงานต่างประเทศน่ะครับ กลับมาไปอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้ก็ยังหิวโหยครับพี่น้อง หิวโหยอาหารบ้านเราเนาะ แนวแบบว่ามันอยู่พู้นมันบ่ได้กินอาหารบ้านเราง่ายง่ายเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ร้านอาหารต่างประเทศก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันหั้นบ่คักส่ำเฮ็ดเองเนาะ หม้อฟดแล้วเนาะครับพี่น้อง ผมใส่หัวสิไคร้ลงไปนำนะครับ หัวสิไคร้ทุบ ผมก็สิใส่ข้าวเบือกับบักพริก หัวหอมแดงนะครับ ที่เราตำไว้ลงไปนะครับ มันก็สิข้นกว่าเก่านะครับทีนี้ นี่ครับพี่น้อง หลายคนนะครับ บางบ้านเพิ่นก็สิแกง แกงแบบว่าปั้น ปั้นเอาใบขี้เหล็กที่ ที่ต้มแล้วนะครับ เอามาตำให้มันละเอียดนะครับ ก็จั่งเอามาแกงนะครับ อันนั้นเพิ่นก็สิว่าจั่งมันจั่งอั่วรั่ว จั่งอันนี้ไปนำกันตั่วครับ แต่ว่าบ้านผมบ่ได้ บ่ได้ตำเด้อครับพี่น้อง เอามาปั้นแล้วก็แกงเลยนะครับ มันก็สิอันนี้เองนะครับ มักแบบเป็นตอนนะครับพี่น้อง เอาข้าวคุ้ยกินนำนะครับ นี่ครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวผมก็สิใส่หนังไปเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือด เราก็สิมาปรุงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ใส่ เดี๋ยวผมสิเหยาะเกลือใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่ปลาแดกกับผงชูรสนะครับ อันนี้หนังเน้นๆเลยนะครับ ใส่หนังงัวนะครับ ให้มันเหมาะสมกับแกงครับ มันจั่งสิแซ่บ เราสิปะไว้ครับ ให้มันเดือดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เที่ยวมาคนดู๋ดู๋นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวเบือครับพี่น้อง มันสิ มันสิติดก้นนะครับ มันสิไหม้ครับ ถ้ามันเดือดจักคราวครับพี่น้อง จนมืดพี่น้องเอ้ย มันเดือดแล้วนะครับ เพื่อความนัวยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อครับพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง สูตรนี้ผมเห็นมาแต่ใน YouTube อะครับ หลายๆช่องก็ใส่นะครับ ผมใส่แล้วล่ะเทื่อหนึ่ง ผมก็ว่ามันแซ่บดีนะครับ มันเพิ่มความนัวครับพี่น้อง พอหม้อเราเดือดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิปรุงกันจักหน่อยครับ มาพี่น้อง ใส่ปลาแดกครับ น้ำปลาแดกเนาะ อันนี้น้ำปลาแดกดิบนะครับ ผมสิใส่น้ำปลาแดกสุกนำ ใส่ประมาณหกช้อนนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกดิบนำครับพี่น้อง จักสองช้อน เพื่อความนัวนะครับ โอ้ ใส่น้ำปลาแดกคือหอมครับ เราสิใส่ผงชูรสครับ ช้อนหนึ่งครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะครับเนาะ ต้องคนให้มันฮอดก้นหม้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิอันนี้เนาะ เดี๋ยวมันสิติดก้นครับ เดี๋ยวเราสิชิมเบิ่งนะครับ โอ๊ย ลืมเอาหัวผักบั่วลง หัวผักบั่วที่เป็นหัวสดนะครับ จั่งค่อยใส่ผักทีหลังนะครับ แล้วก็บักพริกหลอนะครับ หลงหน้าหลงหลังเด้อ อื้อ แซ่บเป็นตาหน่าย ขมอัวรั่วเด้อ เดี๋ยว ปะไว้จักหน่อยนะครับ เราสิใส่ผักบัดสุดท้ายเลยนะครับ มาพี่น้อง อันนี้แล้ว เราสิมาใส่ผักครับ ผักหลายหลายอย่างนะผักชีลาว ใบหอมบัวครับ ใส่ลงไป แนวนี้มันแซ่บ ผักอีตู่ไทย โอ๊ย ผักอีตู่ลาว ใบผักขาครับ นี่ บ่แซ่บสิไปไส ของบ้านเราแท้แท้ ผักปลอดสารพิษทั้งเบิด เก็บเอาอยู่ข้างเรือนนี่ บ่แซ่บสิไปไส สิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาด มาพี่น้อง มันก็บ่เห็นปานใดแล้วเนาะ ผมสิซิมเบิ่ง มาพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะครับ ผมเอาใส่จานนะครับ มันร้อนอยู่นะครับนะ ควันห่วยห่วย ตักแต่พอซิมนะครับ นี่ครับ ใส่หนังนะ อืม ขมกำลังดีพี่น้อง อืม หัวผักบัว คำใหญ่ๆครับ คันหมู่ผมเบิ่งคลิปมันคือสิอยากนะครับ เดี๋ยวสิส่งไปให้มันเบิ่งครับบัดแลง อืม หนังเปื่อยดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง อืม ใสๆเลยหนังครับ อืม กินกับข้าวแฮ่งสิแซ่บ อันนี้ซดซิมซื่อๆครับ อืม คำสุดท้ายครับ กินน้ำแล้วล่ะครับเฮ็ดออกมาให้ เอาละครับ คลิปนี้ก็สิได้ เอาไว้ส่ำเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง อ่า ก็มาเฮ็ด แกงผักขี้เหล็กใส่หนังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่า เอาไว้ให้หมู่นะครับ มาจาก อังกฤษนะครับ ที่ ผมเคยไปหาปีแล้วกับลูกเพิ่นสองคนนะครับ ลูกเพิ่นเป็นฝรั่งน้อยหัวแดงๆนะครับ พี่น้อง ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับไปเบิ่ง reaction เพิ่นมื้ออื่นครับ ว่าเพิ่นซิมแล้วเพิ่นสิแซ่บบ่นะครับ อาหารบ้านเฮานะครับ แล้วก็ที่สิเฮ็ดมื้ออื่นก็แกงหน่อไม้แล้วก็อ่าก้อยบักหอยนะครับ เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งนะครับ ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิซิมเพิ่นสิเพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ เอาล่ะครับ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเด้อครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้มาครบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ อ่าเข้ามาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ